จันโทโซล่าเซลล์นะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าที่ใช้บริการกับจันโทโซล่าเซลล์ ไปติดตั้งชุดสูบน้ำนะคะ ชุดสูบน้ำให้พี่น้องนะคะ ท่อขนาด 2 นิ้วนะคะ ใช้แผง 3 แผ่นนะคะ ชุดนี้แผง 3 แผ่น เป็นแผ่นโพลีคริสตัลไลน์นะคะ วางบนขาตั้งที่สามารถปรับได้นี่นะคะ ปรับได้ ปรับหาแสงแดดได้นะคะ ยามมื้อเช้าก็ปรับมาทางทิศตะวันออก ยามมื้อแลงก็ปรับไปทางทิศตะวันตกนะคะ น้ำเยอะเลยทีเดียวนะคะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ ไว้ใจให้จันโทโซล่าเซลล์นะครับมาติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับถึงพื้นที่นี้อยู่ที่ไหนครับผม
บ้านโนนลาน
บ้านโนนลาน
บ้านโนนลานตำบลนาเพียง
บ้านโนนลานตำบล
ตำบลนาเพียง
นาเพียง อำเภอ
อำเภอชุมแพ
ชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนี่เนาะครับผม สูบน้ำเขาจะเอามาเฮ็ดเกษตรผสมผสาน
ผสมผสาน
สารพัดแนวปลูกเนาะ
ต้นไม้ต้นไหลมันแรงหลายมัน เอาบ่อยู่ต้นไม้มันตาย
ตายเวทเนาะครับ ก็เลยให้จันโทโซลาร์เซลล์มาติดตั้ง ครับผม เคยเห็นผลงาน
เคยเห็นใน YouTube พุ่นละ
ครับผมไปเห็นหมองได้กันน้ำไหลไฟสว่าง
แม่น
<laughs> ก็ดีแท้วะติ
โดยส่วนตัวก็ฮักแพงกันนะเนาะเป็นน้องเป็นนุ่งกันอยู่แล้วนะ
ครับผม ใส่บริการกัน
คิดฮอดเพิ่นตัวยามเพิ่นเฮ็ดเป็นแม่นเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะ <laughs> เฮ็ดบ่เป็น
ครับผม
คิดฮอดผู้เฮ็ดเป็นล่ะ
ครับผม
เลยไว้ใจเห็นผลงานเพิ่นทั้ง YouTube นั่นล่ะ
ครับผมเห็นผลงานทาง YouTube
หลายคลิปหลาย อันนี้ละเพิ่นก็ตั้งมันหลายปีแล้ว
ครับ
มันแปลกกว่าหมู่ก็คือมันปรับได้นี่ล่ะ
ครับผม
แปลกกว่าหมู่
แผงสามารถปรับได้เนาะ
ก็คือแถวบ้านแถวนี้มีแต่อันตั้งไว้เอียงไปทางทิศใต้
ครับ
ปรับบ่ได้นะ
ครับ
นี่มันแปลกกว่าหมู่
ปรับหาแดดได้เลย
ปรับหาแดด
ยามมาแรงกับปรับมาทางทิศตะวันตกอันนี้ติ
คือตะเวนโผล่ขึ้นมาเสร็จเราเลย
<laughs> น้ำไหลตั้งแต่เช้าเลยจนฮอดค่ำมับเนาะ
แม่นตะเวนโผล่ขึ้นมาเสร็จเราละ
<laughs> ครับผม พี่น้องอยากได้กระซอยแนะนำบอกให้ในเด้อครับผมพี่สมเกียรตินะครับพี่สมเกียรติ
ให้เกียรติบ้านโนนลาน มือกลองเก่าเรานี่ละ
มือกลอง <laughs>
ทำมาหากินน้ำกัน
ทำไม
เดี๋ยวนี้เลิกเป็นศิลปินแล้วล่ะ
<laughs> ทำไมตั้งแต่ไป
ลำซิ่ง
ลำซิ่งมองหันมองนี่เนาะ
โอ้ยพายกองอันแบกกองนี้หนีห้านเจ้าภาพก็มีห้านลังเทีย <laughs> ลงห้านมารับลงห้าน
มารับลงห้าน
บ้านเดียวกันเพิ่นย่างงานบวชคือกันเพิ่นนะ เอากองไปตั้งไว้จะไปกินข้าวย่างนี้กินข้าวอิ่มแล้วเบิ่งกลางเบิ่งถามซื้อเจ้าภาพบ่แม่นได้แบกกองนี้ <laughs> บ่แม่นโดยอยู่คุ้มพุ่น
คุ้มพุ่น <laughs> อยู่บ้านใดก็เข้าไปติดเข้าไปเรียนนะ
คนละ จากหัว
งานไม่มีหลายงานเนาะ
กินข้าวเพิ่นย่างดีนะ กินอิ่มแล้วเอากองถามซื้อเจ้าภาพแล้วบ่แม่น
คนละซื้อตัวนี้ สมัยตะกี้วาง20 ปีขึ้นหลังเนาะ
แม่น
ครับผม
ม่วน
ม่วนครับสมัยตะกี้นะไปลองไปล่ำน้ำกันครับเป็นศิลปินพื้นบ้าน <laughs> ซุมื้อนี้ก็มาเฮ็ดจั่งซี้ละนะครับ
อ๋อ มันไปบ่ไหวแล้วเด้ ก็ต้องมาจั่งซี้ล่ะ สิไปเต้นย่องๆ แงกๆ ก็อ้าปากโซโวซะเนาะ
<laughs> ไปบ่ไหวคือเก่าแล้ว ครับ ก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
แต่ก็พอลำให้พี่น้องฟังได้อยู่ดอกครับ เพราะจากกันเครื่องก่อนนี่ล่ะ ร้องยาวนะน้อง
<laughs> เรืองชัย ไก่แก้ว สมัยตะกี้
เรืองชัย ไก่แก้ว โอ้ เพิ่นประกวดชนะอันถ้วยพระราชทานตัวครับ แม่นธรรมดาเด้ ถ้วยพระราชทานไอ้สมเด็จพระเทพ
สมเด็จพระเทพ
บ้านน้ำใจได้สมัยตะกี้เนาะ
พ.ศ. 40
เออ
2540
ไอ้ถ้วยพระราชทานอันดับ 1 อำเภอชุมแพเนาะ
ครับผม
ลำไอ้ประวัตินกเขา <laughs> ผาไอ้
ผานกเขา
ผานอน โอ้ เดี๋ยวนี้ยังมีบ่ดูวิดีโอเพิ่น
<laughs> เสียเสียไปแล้ว วิดีโอบ่ได้เก็บไปเลย จักว่า
เอาเก็บไว้ในเนาะ เป็นอนุรักษ์ในเนาะอยากได้ก็เอาเปิด
แม่นครับ
เอามาลงเป็นหัวยูทูบไว้ในแม่
<laughs> สมัยตะกี้เนาะ เออ มักม่วนครับ สมัยตะกี้นะครับผม ไปเบิดละ เขตใดเขาเจ้ามีบุญมีงาน มันบ่คือสมัยซุมื้อนี้เนาะ โอเคครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับ คุณพี่สมเกียรตินะครับ อดีตนักดนตรีผู้มี
อยากฟังแล้วลำก็ขอมาทางไอ้นี่ก็ได้ครับ
<laughs>
ขอมาแล้วก็ติดต่อไปติดต่อโซลาร์เซลล์ให้พร้อมตัว
เออ ลำพร้อมมันว่า
ลำไปฟังพร้อม
ลำไปฟังพร้อม
แม่ใหญ่พ่อใหญ่อยากฟังลำธรรมดาเราก็สิ อ๋อ ปอนเงินทิปให้เราก็สิ โอ้ แล้วเนาะ ขึ้นมาได้ไหมเนาะ <laughs> แต่ว่าผมนี่โอ้บ่ได้ดอกครับ โอ้ โอ้ ไปค้าละนอนนี่ละ โอ้ แล้วมันค้าละนอน
เออ โอ้ แล้วค้าละนอนเนาะ โอเคครับผม ขอบพระคุณครับผม คุณพี่สมเกียรติครับ ครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ กับจันโทโซลาร์เซลล์ครับ